สวัสดีครับผมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับนะครับกับการเปิดชุดใหม่ล่าสุดครับ Avalanche X-Suit นั่นเอง เป็นชุดอัปเกรดที่มาใหม่ล่าสุดครับ วันนี้เราเติมเงินกันมา ห้าหมื่น ยู ซี จากเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นั่นเองนะครับ ประมาณ สองหมื่น บาทบวกๆนะครับผม วันนี้ครับเราจะเปิดชุดนี้กันแล้วมาดูกันว่าเงิน
Okay.
ห้าหมื่น นี้จะได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วเราไปเปิดชุดนี้ด้วยเงิน ห้าหมื่น ยู ซี กันเลยครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในคลิปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการเอามาสรุปให้ฟังนะครับจะไม่ใช่เป็นการเปิดแบบสดๆนะครับเปิดแบบสดๆเนี่ยผมได้ทำการเปิดไปที่ Facebook Fanpage LFF แล้วนะครับทำการสตรีมสดไปเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังนะครับเพื่อเป็น guideline ให้กับทุกคนที่กำลังจะตามไปนะครับที่อยากจะเปิดเนี่ยว่ามันต้องใช้ ยู ซี เท่าไหร่ในการเปิดเพื่อเอาของนั่นเองนะครับเริ่มต้นกันด้วย หกร้อย ยู ซี แรกนะครับตัวผมเนี่ยเปิดไป หกร้อย ยู ซี นะครับได้ของมาสองอย่างนะครับเป็นท่าเต้นนะครับสีแดงแล้วก็เป็นที่ห้อยกระเป๋าตัวกวางเรนเดียร์นั่นเองนะครับอันนี้แค่ หกร้อย ยู ซี แรกเท่านั้นนะครับและเมื่อเปิดไปอีก หกร้อย ยู ซี นะครับเราก็ได้เป็นกรอบรูปนะครับของซีรีส์นี้มานั่นเองนะครับผมเป็นกรอบรูปที่ผมว่าออกง่ายมากๆนะผมเปิดไปเนี่ยหลังๆนี่ออกเป็นสิบเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าของจะไม่มีซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าได้ของซ้ำมาตัวของซ้ำจะเปลี่ยนเป็นเหรียญให้เรานะครับเหรียญเราสามารถเอาไปอัปเกรดได้นั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะบอกทุกคนนะครับเราสามารถล็อกเซตได้นะครับว่าเราอยากจะได้เซตอะไรนะครับในการเปิดกล่องครั้งนี้จะมีอยู่ทั้งหมดห้าเซตนะครับมีเซตอัปเกรดกับเซตไม่อัปเกรดอีกสี่นั่นเองนะครับถ้าทุกคนอยากจะได้เซตไหนทุกคนสามารถล็อกได้นะครับเมื่อเปิดครบห้าครั้งมันจะบังคับออกเซตนั้นนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะได้ของชิ้นนั้นนะแค่บังคับออกเซตนั้นนะครับเราสามารถสุ่มของในเซตนั้นอีกทีหนึ่งได้นั่นเองนะครับถ้ายังไม่มีตัวนี้ก็เอากล่องนี้ถ้าไม่มีอันนี้ก็เอาชุดนี้สลับกันไปได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมเปิดมาครั้งที่สามนะก็ได้ท่าเต้นซ้ำมาด้วยนะครับทุกครั้งที่ออกของซ้ำมันจะเปลี่ยนเป็นเหรียญให้เราย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเราจะไม่ได้ของซ้ำนะครับอันนี้นะครับผมเปิดมาประมาณ
Okay.
สองพัน ยู ซี นะครับเพิ่งได้ skin ดาบมานะครับเป็น skin ของชะแลงนั่นเองนะครับผม สองพัน ยู ซี เพิ่งได้ skin ดาบได้ท่าเต้นสีแดงมาสองท่านั่นเองนะครับมาสู่ช่วงที่ทุกคนอยากจะรู้กันมากๆแล้วใช่ไหมครับว่าตอนกี่ ยู ซี กันแน่ถึงจะได้ Avalanche X-Suit มานะครับผมตอนนี้ฮะได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับเราเปิดมาจำนวน ห้าพัน ยู ซี ครับตอนที่ ห้าพัน ยู ซี เราก็ได้ชุด Avalanche X-Suit มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าสำหรับชุดนี้นะครับได้ไม่ยากครับผมมันผมการันตีเลยว่ามันได้ไม่ยากนะประมาณหมื่นหนึ่งถึง สองหมื่น น่าจะได้ครับแต่ครับการที่เราจะไปอัปเกรดให้เขาขึ้นดาวแต่ละขั้นนะครับมันจะยากครับบอกเลยครับว่าน่าจะมากกว่า
No.
ส มหมื่น สี่หมื่น บาทไทยด้วยนะครับผมเป็นแสน ยู ซี เลยนั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้ชุดก็ตัดสินใจเอาตรงนี้นะครับแต่ใครอยากจะอัพเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าผมจะอัพไปถึงขั้นไหนนะครับผมก่อนที่เราจะไปอัพชุดกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูระหว่างทางกันก่อนครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับผมในตอนกล่องที่ หกพัน นะครับไม่ใช่กล่องที่ หกพัน สิ ยู ซี ที่ หกพัน นะครับผมก็ได้ชิ้นแดงมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นชิ้นแดงแรกในกล่องนี้นะครับนั่นก็คือหมวกนะครับเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมเป็นหมวกนักรบดาโคนิกนั่นเองอ๋อลืมบอกทุกคนไปนะครับถ้าเกิดว่าใครมีชุดอัปเกรดแล้วนะครับผมตัวละครของเราจะได้ท่าเต้นพิเศษมาอีกหนึ่งท่านั่นเองนะครับท่าเต้นนี้นะครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาเราชวนเพื่อนเข้ามาในตี้นะครับแล้วเรากดใช้ท่าเต้นนะครับถ้าเกิดเราใส่ชุดนี้อยู่นะครับตัวละครของเพื่อนเราทุกคนนะครับจะมีแอนิเมชันที่แตกต่างกันด้วยนะครับเหมือนกับว่าเราปล่อยพลังใส่เพื่อนนะครับให้เพื่อนติดแอนิเมชันติดสถานะน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับต้องมีชุดนี้เท่านั้นต้องใส่ชุดนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่ใส่ชุดนี้จะไม่สามารถใช้แอนิเมชันนี้ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นกิมมิคแถมให้สำหรับชุดนี้นะครับโคตรดีฮะน่ารักมากๆเลยและในตอนที่ แปดพัน ยู ซี นะครับตอนที่เราเปิดไปนะครับผมเราก็ได้ของเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับหรือว่าวิวบอร์ดนั่นเองเอาไว้ใช้ตอนโดดร่มนะครับผมเป็นสเก็ตบอร์ดสีฟ้าที่เข้ากับเซตของเรามากๆเลยนั่นเองนะครับและหลังจากเปิดมาเรื่อยๆครับจนถึงกล่องที่ สองหมื่น ยู ซี นะครับเราก็ได้หมวกผู้ปกครองอาร์กติกครับซึ่งเป็นหมวกระดับ Legendary สีแดงมาอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผม สองหมื่น ยู ซี ของแดงออกสองอย่างแล้วนะครับและในกล่องที่ สองหมื่นสองพัน ยู ซี ครับเราก็ทำการกดข้ามครับแล้วเราก็ได้กระเป๋ามาอีกหนึ่งอันครับเป็นกระเป๋าสะพายกล่องคริสตัลนั่นเองนะครับผมเป็นระดับสีชมพูนั่นเองนะจ๊ะและเมื่อตัวผมนะครับหมดไปประมาณ ห้าหมื่น ยู ซี แล้วเนี่ยแต่ว่าผมยังไม่ได้เป้าหมายที่ผมตั้งไว้ครับนั่นก็คือชุดแดงทุกชุดในเซตนี้นั่นเองนะครับตัวผมก็เลยมาแลกครับโดยใช้เหรียญที่เรามีนี่แหละฮะที่เราเกลือมาเมื่อกี้เลยครับเอามาแลกคืนทั้งหมดนั่นเองนะครับผมจะไม่เอาไปอัปเกรดนะครับผมจะอัปเกรดเท่าที่มีนะครับไม่เอาถึงขั้นสุดเพราะว่าผมมีหลายชุดแล้วทั้งฟาโลอีกาโพไซดอนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยผมจะเอาชุดนี้นะครับแค่พอประมาณพอนั่นเองนะครับผมในตอนนี้ผมก็แลกชุดแดงมาทั้งเซตนะครับจากเหรียญที่มีเราก็ได้มาทั้งกระดานเลยนั่นเองนะครับในงบ ห้าหมื่น ยู ซี เท่านั้นนะครับผมและยังไม่พอฮะตัวผมรู้สึกว่ามันขาดอะไรนิดนึงฮะอยากจะอัปเกรดชุดไปหน่อยเพราะว่าชุดของเรานะครับมันสามารถอัพได้อีกขั้นหนึ่งเพิ่มเติมอีกไม่กี่บาทผมก็เลยอัดไปอีก
Okay.
หมื่น ยู ซี ครับเพื่อการอัปเกรดชุดเป็นเลเวลที่สี่นั่นเองครับเวลาฆ่าเนี่ยมันจะได้มี kill feed ขึ้นมาจะได้ไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นครับในคลิปนี้เราเลยเติมกันไปถึง หกหมื่น กว่า ยู ซี ครับเพื่อเอาของทุกอย่างเอาของทุกเซตที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมและได้ชุดอัปเกรดมาถึงสี่เลเวลเลยนั่นเองนะครับและแค่นั้นยังไม่พอครับผมยังมาเล่นอีเวนต์ใหม่อีกอีเวนต์หนึ่งครับเป็นอีเวนต์ที่เราสามารถมาสุ่มแล้วได้ชุดแดงที่เป็นแบบราชินีน้ำแข็งกราเซียสด้วยนะครับผมเราก็มาเล่นอีกฮะด้วยงบประมาณ หกหมื่นห้าพัน เนี่ยเราก็ไปสุ่มเพิ่มครับและเราก็ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับชุดนี้บอกเลยว่าเป็นชุดที่ส
โอ้โฮ ชุดแสบตาจัด <chuckles>
วยมากนะครับ สวยกว่าชุดอัปเกรดที่เรามีณปัจจุบันนี้อีกนั่นเองนะครับ โคตรสวยครับสวยจริงๆครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับมาดูไฮไลท์ในเกมกันดีกว่าครับว่าชุดอัปเกรดเมื่ออยู่ในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมกับเลเวลที่สี่
พี่ผมอยากเห็นชุดกุ้ง แช่แข็ง
ขั้นที่ สี่ นั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนหวังว่าคงจะเป็น
เสียใจ แช่
guideline แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ไปลองเปิดกันดูนะครับอย่าลืมเพจวิสารด้วยนะครับไปเติมได้ที่เพจนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมไปเลยครับทุกท่านโชคดีครับโอเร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 
หัวจะปวดเล่นสองตี้อ่ะ เข้าข้างในหรือข้างนอกอะข้างในใช่ปะ
ข้างในข้างในชอบข้างใน
โอ้ย
โอ้โหวุ่นวายจัด
Watch out!
โอ้โหวุ่นวายจัด อยู่ตรงกลาง สองคน สามคน
ใครได้
แล้วพี่อยู่นี่ตัวหนึ่งซ้ายมือ
Marked a location.
ตัวแล้ว
พี่
รวยจัด
เอ็มโฟนก็พอแค่นั้น เอาเอาอย่าง
โอ้โห
โอ้ย
Thank you ฮาริดาฟิลิปปินส์ไม่ใช่คนเดียวนะ เอ้ย Risky hello ยังยัง
อุ้ยโอ้โห
ใคร
No from Indonesia.
โคตรเยอะ
Oh, sorry.
ชุดนี้ก็สวยเนาะนี่เห็นไหมชุดใหม่ล่าสุด
Sorry.
อะ
Indonesia the market.
Watch out!
อ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมเอง
โอ้โหเล็งผมคนเดียวเลย ไม่เจ๋วไหมนะ
Watch out!
กระสุนที่หมดว่ะโฟก
Okay.
ขอพอดีหน่อยนะ
ทำไมทุกคนจนจังทุกคนฟาร์มอยู่ข้างบนกันหมดไม่ใช่
ลงมา
อ๋อไป ตรงไหนพี่
มีตัวหนึ่งข้างบนข้างบนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาก่อน
ตัวซ้ายยังอยู่นะตัวซ้ายยังอยู่นะตัว
Watch out!
เสียงระเบิด
ซ้ายยังอยู่ตัวหนึ่ง
ผมไปผมช่วยผม
โยนตรงไหน
ผม
ตัวหน้าพี่
ผมโคบไม่ได้
ตัวไกลน็อกตัวไกลน็อกฮารุหลบไป
อยู่ตรงหน้า
เอา
Watch out!
เดี๋ยวข้างหน้าตัวเดียว
ตัวหน้าให้จบ มาดิ
ตัวเดียว
นี่พี่แทงให้พี่ไม่สอง อ่ะ
ผมผมพี่ไม่มีก่อนแต่ผมไม่มี
สวยครับ
ไว้
สวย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 
เห็นตัวละ อุ๊ยรถชน น็อกตาย
ไว้
ตายเลย
ตาย
บนเขาอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยโคตรสวย
เฮ้ยนู่นอีกตัวนึง
Marked a location.
เจ็บโคตรเจ็บ
น็อก
Above Haru zero seventy five star thank you.
พี่ยังไม่ดู kill feed เลยน้องพี่ขอดู kill feed แป๊บนึง
เอ บิวกับ
จีดสวยจัด
โดนเม็ดเดียว
อุ้ยอุ้ย
ใกล้ๆมีใกล้ๆมี
Watch out!
อืม
ไม่ได้โยนเลยไม่ได้โยนไม่ได้โยน
อืมอ่ะ อืม
ตัวเนี้ยเห็นแล้วเนี่ย
คุณวัดด้วยครับอาวุธคือไซ
โอ้ย
แต่ตอนนี้หนูว่า
ผมผมอยู่บนเนี้ย
เฮ้ยสองตัวเลย
เอ้าร้อยหนึ่ง What the fuck เข่าทำไม เข่าวายวาย
โอ้ยไม่น็อกอ๋อ
อยู่ปะ
เออ
ตัวเดียวพี่
เก่งเกินเก่งเกิน
สุดเกินสุดเกิน
เฮ้ยเหลืออีกสองนาทีอ่ะ
อย่าหาทำ
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ